ไทยนิวส์เอเชียครบถ้วนข่าวทั่วไทย นายแพทย์วรงค์เดชนุกรมประธานพรรคไทยภักดีเดินทางมาที่ศาลอาญาตามนัดสอบปากคำให้การคดีที่นายทักษิณชินวัตรยื่นฟ้องนายแพทย์วรงค์ในความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและดูหมิ่นด้วยการโฆษณาจากการที่หมอวรงค์โพสต์ทางเฟซบุ๊กและ TikTok รวมถึงปราศรัยที่เวทีชุมนุมสะพานชมัยมรุเชษฐ์โดยมีคำพูดเข้าข่ายความผิดรวม5กรรมต่างวาระโดยวันนี้ศาลยังไม่ได้สอบคำให้การเนื่องจากเดิมคดีนี้นายทักษิณยื่นฟ้องตัวเองมาทั้งหมด5คดีแต่ศาลไต่สวนมูลฟ้องแล้วมีคำสั่งประทับรับฟ้องเพียง4คดีทนายความของนายทักษิณได้ยื่นอุทธรณ์คำสั่งที่ศาลไม่รับฟ้องอีก4คดีที่เหลือไปยังที่ศาลอุทธรณ์ซึ่งทางฝั่งโจทก์และจำเลยตกลงกันว่าจะรอผลคำสั่งของศาลอุทธรณ์ก่อนศาลจึงอนุญาตให้เลื่อนสอบปากคำเป็นวันที่24พฤศจิกายน นายอนุวัฒน์ออกหาปลาบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยแร้งล่องเรือเข้าไปยังท้ายอ่างเรือไม่สามารถพายต่อไปได้เพราะน้ำในอ่างเก็บน้ำมีปริมาณลดลงมากขณะที่เดินอยู่มองเห็นหัวระเบิด RPG รีบแจ้งตำรวจฝ่ายปกครองและทหารพรานที่อยู่ใกล้เคียงเข้ามาตรวจสอบจากการตรวจสอบพบหัวระเบิดชนิด RPG พร้อมใช้งานแต่มีความเก่าจึงกั้นเขตให้ระวังเตือนประชาชนจะเข้ามาหาปลาห้ามเข้าใกล้ในบริเวณนี้คาดว่าเป็นหัวระเบิดสมัยที่เขมรทำการรบกันพอน้ำในอ่างถูกปล่อยออกมาเยอะทำให้หัวระเบิดโผล่ให้เห็น นายอิสราประสานขอความช่วยเหลือกู้ภัยสว่างบุญเขตวังพลอยให้กำจัดต่อหลุมที่สวนข้างบ้านเนื่องจากคนงานถูกต่อยเนื้อหลุดหายซึ่งตัวต่อชนิดนี้เป็นตัวต่อที่อันตรายที่สุดของตระกูลตัวต่อโดยกู้ภัยสว่างวังพลอย112นำกำลังพร้อมอุปกรณ์มาที่บริเวณสวนข้างบ้านซึ่งเป็นพงหญ้าพบหลุมของตัวต่อทำรังใต้พื้นดินเจ้าหน้าที่กู้ภัยจุดธูปขอขมาเปิดทางตามความเชื่อก่อนที่จะลงมือกำจัดตัวต่อหลุมด้วยการใช้แก๊สปิกนิกจุดไฟเผาปากหลุมเพื่อให้ความร้อนของไฟไปทำลายตัวต่อที่อยู่ในหลุมใช้เวลาประมาณ10นาทีก็สามารถกำจัดตัวต่อหลุมเรียบร้อยซึ่งจากการตรวจสอบรังของตัวต่อหลุมพบว่าทำรัง3ชั้นมีตัวอ่อนอยู่ในรังอีกจำนวนมาก คณะผู้ปกครองและนักเรียนเข้ายื่นเรื่องถึงสพป.ราชบุรีเขต1ให้ย้ายครูนักร้องออกไปจากโรงเรียนหลังมีคำสั่งให้กลับเข้ามาทั้งนี้เพื่อเป็นการลดปัญหาความขัดแย้งวอนสื่อเสนอข้อเท็จจริงอย่าฟังความข้างเดียวก็ตัดสินแล้วโดยนายอำนาจเพชรทองบอกว่าเรื่องมันยังไม่จบครูที่มีปัญหากับผอ.และชุดครูที่มีอยู่ในโรงเรียนพยายามเอารูปเก่าๆมาโพสต์ทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ยังไม่ยอมจบทำให้เกิดความแตกแยกในโรงเรียนมีปัญหากันมาตลอดอีกทั้งไล่แจ้งความดำเนินคดีกับครูคนนั้นครูคนนี้จนทุกคนต้องไปขึ้นโรงพักส่วนเรื่องการเรียนการสอนก็ต้อง drop เอาไว้ก่อนนอกจากนี้ยังได้ฝากถึงสื่อมวลชนและผู้ที่อยากรู้เรื่องก็ให้เข้ามาที่โรงเรียนมาถามกรรมการมาถามคุณครูหลายๆท่านอย่าถามคนคนเดียวอยากให้ถามให้หลายคนคุณจะได้รู้ความจริงวันนี้เรามายื่นหนังสือแบบสันติ จากกรณีข่าวดังของโรงเรียนทรัพย์มงคลจังหวัดชัยภูมิซึ่งมีผู้ปกครองเดินชูป้ายขับไล่ผอ.และครูวันเพ็ญออกไปจากโรงเรียนอ้างว่าบ้าอำนาจหักเงินทุนการศึกษามีการตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนและเตรียมทำหนังสือเพื่อให้ครูและผอ.ย้ายมาช่วยราชการที่สพฐ.เขต 3ทำให้ผู้ปกครองอีกจำนวนหนึ่งเกิดความไม่พอใจเพราะทั้งผอ.และครูถูกใส่ร้ายและที่สำคัญการนำเสนอข่าวเป็นการนำเสนอข่าวเพียงด้านเดียวไม่เปิดโอกาสให้ผอ.และครูได้มีโอกาสชี้แจงโดยกลุ่มผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนจำนวนกว่า 50 คนมารวมตัวกันที่บริเวณหน้าอาคารสพฐ.ใช้เทปสีปิดปากเป็นรูปกากบาทชูป้ายเขียนข้อความเรียกร้องขอให้ผอ.สพฐ.ยกเลิกคำสั่งย้ายครูและผอ.มาช่วยราชการที่สพฐ.เขต 3และขอให้ดำเนินการตั้งกรรมการขึ้นมาเพื่อทำการสอบสวนข้อเท็จจริงของครูทั้งสองคนเป็นการเร่งด่วนซึ่งนายนิวัฒน์แก้วเพชรผอ.สพฐ.เขต 3ก็ออกมารับหนังสือด้วยตัวเอง เครือข่ายควบคุมยาสูบภาคอีสานรวมพลังจัดกิจกรรมรณรงค์สร้างกระแสวันงดสูบบุหรี่โลก 2568 ภายใต้คอนเซปต์คนภาคอีสานไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อให้เกิดการสื่อสารสร้างกระแสในระดับพื้นที่อย่างกว้างขวางให้มีความรู้ความตระหนักถึงโทษและพิษภัยของการเสพนิโคตินของบุหรี่ไฟฟ้าโดยมีนายวิจิตร กิจวิรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานเปิดกิจกรรมพร้อมด้วยศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตวาทีสาธกกิจประธานมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่นายแพทย์วรรณรัตน์ชานุกูลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนายแพทย์สุผลตติยนันทพรนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาประชาชนนักเรียนและนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้จำนวนมากจากข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติล่าสุดเมื่อพ.ศ. 2567 พบว่าภาคอีสานมีอัตราการสูบบุหรี่สูงเป็นอันดับ 2 ของประเทศอยู่ที่ร้อยละ 17.9 โดยเฉพาะในจังหวัดกาฬสินธุ์มีอัตราการสูบบุหรี่สูงเป็นอันดับที่ 5 ในขณะที่จังหวัดนครราชสีมามีอัตราการสูบบุหรี่เป็นลำดับที่ 32 ของประเทศร้อยละ 17.60 ทั้งนี้พบว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าในเด็กและเยาวชนแพร่ระบาดอย่างหนักไทยนิวส์เอเชียครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศอักษรวิทย์